พยัคฆราชซอน เล็บ ภาคสองเล่มที่แปดตอน ไม่อาจสลัดหลุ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 ด ไส้หาจื้อต่อสู้อาบเลือดฝ่าออกจากวงล้อมอย่างยากเย็น พอเหลียวหน้าไปเห็นเสี่ยสินหยุดม้าต้านทานศัตรูไว้ ถึงกับตาแดงฉานด้วยสายเลือดแต่ไม่กล้า ร้องเรียกกัวกงเพียงบังคับม้ากลับมาช่วยเหลือเสี่ยสินชิงตวาดว่ารีบไปเรารั้งท้ายเองเสียงตวาดครั้งนี้เปล่งจากจุดตันเถียนท้องน้อยบวกกับมันอยู่ในตำแหน่งเป็นเวลานานเพราะสร้างบารมีประการหนึ่งกลับตวาดจนไส้หาจื้อรั้งดึงสายบังเหียนไว้มันทราบว่าในช่วงเวลานี้เสี่ยสินไม่สามารถกล่าวมากความแต่คำพูดสั้นๆนี้กลับถ่ายทอดสิ่งต่างๆมากมายกัวกงเมื่อตัดสินใจเช่นนี้ก็ไม่อาจรีรออีกต่อไปหากผัวพันมากความเกรงว่ากัวกงยิ่งยากฝ่าออกจากวงล้อม ยังมี หากว่าศัตรูพบว่า คนผู้นี้เป็นบุคคลสำคัญไม่แน่ว่าจะระดมกำลังทั้งหมดโอบล้อมเข้ามาไส้หาจื้อได้แต่ขบกรามกรอด แล้วหันหัวม้ากลับไปใหม่นำสตรีทั้งหลายหลบหนี ก่อนจากไปไส้หาจื้อทิ้งอูฐที่บรรทุกเสบียงและน้ำดื่มไว้หลายตัวอูฐเหล่านั้นเชิดหัวชูคอหาได้แตกฮือหลบหนีไม่เสี่ยสินและพวกไม่เคยขี่อูฐมาก่อนหากต้องขี่พวกมันหลบหนีพลางสู้ศึกพลางคงมือไม้คงมือไม้ปั่นป่วนดังนั้นจูงอูฐเดินทางทั้งขี่ม้าศึกสู้ศัตรูเสี่ยสินเห็นไส้หาจื้อนำซีหลินกับพวกหลบหนีไปค่อยคลายใจลงพอหันหน้ากลับมาพบว่าม้าของศัตรูใกล้มาถึงแล้วจึงใช้สองเท้ากระทบบังโคลนม้าเหงือดาบขึ้นตวาดว่าข้าม้าทั้งสิบสามตัวกระจายออกเป็นรูปพัด สกัดทหารติดตามไว้ ฉึกฉึกฉึก ดาบในมือเสี่ยสินคล้ายมีดวงตางอกเงยไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามสวมเกราะหนังใส่เกราะเหล็กครึ่งตัวหรือว่าเพียงสวมชุดหนังดาบที่มันฟาดฟันออกทั้งรวดเร็วทั้งดุดันบวกกับประเปรียวดุจงูเงินสามารถเจาะผ่านร่างแหดาบของฝ่ายตรงข้ามฟันใส่ลำคอของศัตรู ทั้งหยิบยืมสภาวะถาโถมของม้าเพียงกระบวนท่าเดียวก็ฟันร่างศัตรูแยกออกเป็นสองส่วนพริบตานั้นมันล่วงลึกเข้าขบวนของศัตรูสกัดยับยั้งฝ่ายตรงข้ามเอาไว้ที่ด้านหลังมันปรากฏอัศวินชาวถูเจียหลายคนกลายเป็นอัศวินที่ไร้หัวโลหิตฉีดพุ่งออกจากลำคอแต่ร่างยังตั้งอยู่บนหลังม้าไม่ล้มลงเชงแววเสียงโลหะกระทบกันอัศวินที่มาจากโอโจในชุดเกราะเต็มตัวนายหนึ่งถือดีในชุดเกราะป้องกันตัวถาโถมเข้าหาเสี่ยสินอย่างอาจหาญเสี่ยสินคำนวณว่าด้วยระดับความเร็วของตัวเอง บวกกับดาบในมือต้องฟันหมวกเกราะของมันแยกออกแต่ก็เกรงว่าคมดาบจะบิดงอ จึงขยับใจกลางฝ่ามือเปลี่ยนทิศทางของดาบ ใช้สันดาบแทน บังเกิดเสียงเชงเมื่อเสี่ยสินใช้สันดาบหวดหอกยาวอัศวินนั้นพ้นห่างจากนั้นบังคับหมาโถมเข้าหาใช้สันดาบหวดใส่หมวกเกราะของมันเสียงเช้งดังอีกคราอัศวินนั้นถูกกระแทกจนสองตาเบิกค้างโลหิตสายหนึ่งไหลซึมออกจากหน้าผากหยดหยาดลงมาถึงปลายจมูกร่างสายงนเงนไปมาแล้วพลิกล่วงลงจากหลังมาขณะที่คนพลิกร่วงลงมาเสี่ยสินซึ่งพุ่งเฉียดผ่านข้างกายมันไปสอดดาบคืนฝักแย่งชิงหอกยาวจากมือมันหอกยาวพออยู่ในมือก็ใช้ออกดุดแม่เบี้ยอสรพิษทั้งปิดป้องปัดป่ายฟาดหวดทิ่มแทงหอกยาวเล่มหนึ่งสามารถใช้ต่างทวนและใช้ต่างกระบองศัตรูในพื้นที่สองวาพากันร่วงลงจากหลังมา ผลจากการฝึกปลือนานปีในที่สุดค่อยได้ใช้ออกในวันนี้เสี่ยสินที่มีความเป็นอยู่เลอเลิศแต่ยังรักษาสภาพร่างกายสมบูรณ์ขีดสุดเพียงโถมออกไปคนเดียวก็ฝ่าเป็นเส้นทางสายหนึ่งทหารติดตามที่ไล่กวดมาคล้ายกระแสน้ำเผชิญกับโขดหินแยกออกไปยังสองฝากข้างที่สองฝากข้างหลิวอี้เจียเฉินตงเยี่ยอันกับพวกก็โถมเข้ามาอย่างไม่กลัวตายทหารติดตามที่กลางปีกเข้ามาถูกทำร้ายปีกหักผู้คนล้มตายกลายเป็นซากศพอย่าได้สู้พัวพันเข็นฆ่าออกไปเห็นไส้หาจื้อฉวยโอกาสที่ศัตรูถูกสกัดไว้คุ้มครองซีหลินกับพวกหลบหนีจากไปเสี่ยสินจึงออกคำสั่งคำหนึ่งสิบสามคนสิบสามมาโค่นทหารติดตามล้มลงหลายสิบคนเมื่อเสี่ยสินออกคำสั่งหมุนตัวกลับมาพบว่าฝ่ายตนเหลือเพียงเจ็ดคนเมื่อทำศึกสงครามต่อให้สังหารศัตรูพันคนตนเองก็สูญเสียแปดร้อยคน เจ็ดคนที่เหลือล้วนอาบเลือดโทรมกาย มีทั้งโลหิตของตนเองทั้งโลหิตของศัตรูหลิวอี้เจียยังถูกโลหิตกระเซ็นใส่ใบหน้าใบหน้าที่ขาวสะอาดหมดจดกลายเป็นบิดเบี้ยวอำมหิต คนทั้งเจ็ดหมุนตัวควบม้าออกไปเสี่ยสินพันตวาดก้องถอนเท้าทั้งสองออกจากบังโกลนมาทะยานขึ้นจากหลังม้า โถมเข้าหาอูฐตัวหนึ่งขณะเดียวกันปรากฏหอกซัดเล่มหนึ่งแหวกฝ่าอากาศมาเสียงฉึกเมื่อปักใส่หลังม้าหากว่าเสี่ยสินลอยตัวชักช้าอีกก้าวเดียวหอกนี้คงแทงทะลุหัวใจตรึงมันติดกับหลังม้าหอกซัดเล่มนี้ยาวไม่ถึงสองเชียตีจากเหล็กกล้ามีน้ำหนักมากส่วนปลายเป็นรูปสามเหลี่ยมคมกล้าสามารถเจาะทะลุผ่านเกราะหนักหอกนี้จึงปักใส่ลำตัวมาแทงลึกถึงหัวใจของม้า ม้าวิเศษแดนซีวี่ที่อ้างว่าพระบิดาเทียมู่เออเคยทรงขี่ถูกส่งมาถวายเป็นเครื่องบรรณาการแก่เจ้าชีวิตต้าหมิงพลันแผดเสียงร้องโหยหวนวิ่งเตลิดออกไปเจ็ดแปดวาค่อยล้มคลืนลงก่อกวนจนทรายเหลืองคละคลุ้ง แทบเป็นเวลาเดียวกันกับที่เสี่ยสินนั่งบนหลังอูฐ ทหารม้าสังกัดเทียมู่เอ๋อพากันซัดหอกสั้นออกอีก หมาของหลิวอี้เจียถูกซัดสังหารมันกระโดดลงจากหลังม้าร่างอันเรียวงามเคลื่อนไหวดุจงูทะเลทรายทั้งคล้ายกับผีเสื้อโบยบินอยู่ท่ามกลางกิ่งใบ ทุกฝีเท้าก้าวย่างกลับรุดหน้าไปวาเศษแสดงว่าหลายปีนี้พลังฝีมือของมันก็ก้าวกระโดดเช่นกัน พี่ใหญ่หลิวอี้เจียส่งเสียงร้องเรียกเสี่ยสินบนหลังอูฐก็ก้มเอวลงแตะสัมผัสมือของหลิวอี้เจียที่วิ่งมาถึงเสี่ยสินพลันตวาดก้อง ตวัดแขนเสื้อหลิวอี้เจียก็ถีบเท้าทั้งสอง ทั้งสองใช้กำลังพร้อมกันส่งหลิวอี้เจียลอยขึ้นสูงสามวา ตังตังตังหลิวอี้เจียที่กลางอากาศกวัดแกว่งดาบปัดปลายธนูยาวสามดอก ปลิวกระเด็นทั้งบิดเอวหลบรอดจากหอกซัดเล่มหนึ่งพอหมุนตัวคลาหนึ่งก็ทิ้งตัวลงบนหลังอูฐ ไปเสี่ยสินหวดดาบใส่ตะโพกอูฐเมื่อครู่มันทุ่มเทเรี่ยวแรงฆ่าคนยามนี้จึงใช้กำลังไม่น้อยอูฐตัวผู้พอถูกดาบของมันหวดใส่ก็เบิ่งตาขึ้นหายใจฟืดฟาด ส่งเสียงร้องพลางโถมออกไปแทบสลัดเสี่ยสินลงจากหลังอูฐสร้างความตระหนกแก่เสี่ยสินจนคว้าจับที่ยึดบนที่นั่งหลังอูฐไว้ยามนั้นในผู้คนทั้งเจ็ดปรากฏอีกสองคนถูกธนูยิงใส่และถูกหอกซัดสังหารคงเหลือแต่เสี่ยสินหลิวอี้เจียเฉินตงเยี่ยอันกับเหล่าเพลินห้าคน การศึกสงครามดำเนินไปอย่างดุเดือด ทุกเวลามีคนล้มตายขณะที่เสียชีวิตมิเพียงไม่มีผู้ใดเหลือบมองมันกระทั่งซากศพก็ไม่แยแสกำลังที่ฝ่าวงล้อมทั้งห้าขบวนฉวยโอกาสที่ทั้งสองฝ่ายต่อสู้ตะลุมบอนกันปรากฏกำลังฝ่าออกไปได้สี่ขบวน คงเหลือกำลังขบวนหนึ่งถูกสกัดเอาไว้กองกำลังของเทียมู่เอ๋อทราบว่าพวกมันเดินทางไกลมาด้วยจุดประสงค์ใด แต่ยามฉุกละหุกไม่สามารถจำแนกว่าผู้ใดเป็นเป้าหมายของพวกมัน พวกมันย่อมคิดจับตัวกัวกงของต้าหมิงกัวกงต้าหมิงถูกจับเป็นมีค่ามากกว่าซากศพซากหนึ่งมากนักแต่เมื่อทำไม่ได้ขอเพียงสังหารฝ่ายตรงข้ามได้ก็ถือเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่พวกมันไม่ทราบกำลังที่ฝ่าวงล้อมออกไปทั้งสี่ขบวนขบวนใดจึงเป็นเป้าหมายของพวกมัน และไม่ทราบว่ากัวกงของต้าหมิงยังรั้งอยู่ที่เดิมหรือไม่ ดังนั้นไม่ว่าขบวนใดพวกมันล้วนไม่ปล่อยปละละเว้น ทหารติดตามได้รับจัดสรรหนึ่งม้าหนึ่งอูฐ แยกออกเป็นสี่สายไล่ตามหลังทัพหมิงไป ส่วนกองกำลังที่เหลือโถมเข้าประหัตประหารกับทัพหมิงที่รั้งอยู่ นี่เป็นสภาพที่ไม่ตกตายไม่เลิกรา แต่ว่าทัพหมิงที่รั้งอยู่ก็เริ่มทะลวงฝ่าวงล้อม พวกมันเมื่อบรรลุจุดประสงค์ ยังไม่รั้งอยู่พิสูจน์ความเป็นความตายกับศัตรู ดังนั้นการละเล่นของแมวไล่จับมุสิกเปิดฉากที่บนท้องทะเลทราย เสี่ยสินหลิวอี้เจียจูงสายบังเหียนอูฐเดินโซซัดโซเซบนท้องทะเลทรายที่สูงสูงต่ำต่ำไม่มีสิ้นสุดอูฐแม้สามารถบรรทุกของหนักแต่หลังจากวิ่งห่อเช่นนี้ก็ต้องการเวลาพักผ่อนไม่อาจขี่อยู่ตลอดเวลาอีกประการต่อให้ทั้งสองขี่ม้าก็ไม่อาจขับขี่อย่างยาวนาน อย่าว่าแต่อูฐที่ไม่คุ้นเคย ดังนั้นขาด้านในของพวกมันถูกเสียดสีจนเป็นบาดแผล เมื่อสลัดหลุดจากทหารติดตามพวกมันก็ต้องหยุดพักผ่อน แต่ว่าทหารติดตามยังคงคล้ายวิญญาณร้ายไม่ยอมผุดเกิด หลายครั้งที่พวกมันเข้าใจว่าสลัดหลุดจากทหารติดตาม เพิ่งระบายลมหายใจโล่งอก ทหารติดตามก็ปรากฏตัวขึ้นทำให้พวกมันมิอาจไม่เดินทางต่อ พวกมันบัดเดี๋ยวไปทางตะวันออกมุ่งตะวันตก บัดเดี๋ยวขึ้นเหนือลงใต้ เลิกล้มความคิดไปถึงจุดหมายปลายทางเพียงคิดสลัดหลุดจากทหารติดตามเท่านั้นเมื่อสองวันก่อนพวกมันหลับไหลในถุงนอนที่ทำจากหนังสุนัขป่า แต่แล้วแว่วเสียงกีบม้ารำไร จึงรีบเก็บข้าวของ ปีนป่ายขึ้นบนหลังอูฐศัตรูก็มาถึงเบื้องหน้าเหล่าเพลินกับเฉินตงและเยี่ยอันชิงรุดไปต่อสู้กับศัตรู ให้ไต่เท้าทั้งสองหลบหนี หลังการต่อสู้ คงเหลือเสี่ยสินกับหลิวอี้เจียร่วมทางกัน ส่วนเหล่าเพลินกับเฉินตงและเยี่ยอันไม่ทราบเป็นตายร้ายดีอย่างไรพี่ใหญ่พวกเราหยุดพักผ่อนในที่นี้เถอะเมื่อมาถึงเนินทรายที่อับลมแห่งหนึ่ง หลิวอี้เจียก็บอกกล่าวกับเสี่ยสินเสี่ยสินผงกศีรษะรับโยนดาบในมือลงบนพื้นทรายลากฝีเท้าขึ้นบนที่สูงของเนินทรายสอดสายสายตามองพื้นที่แถบนี้ยิ่งเปียวร้างกระทั่งหิมะยังไม่มีสายตายามกวาดมองมีแต่ทรายเหลืองทอดยาวนับพันลี้ เสี่ยสินทราบว่าพวกมันมาถึงใจกลางของทะเลทรายจิตใจต้องหนักอึ้งกว่าเดิม ตอนนี้ไม่อาจอาศัยอาทิตย์สนธยาคำนวณทิศทางแล้ว ตั้งแต่หลายวันก่อนเสี่ยสินก็ทราบว่าตนเองคล้อยห่างจากทิศทางที่สมควรไปทหารติดตามไล่กวดตามมาอย่างกระชั้นชิดหลายวันแรกพวกมันยังคิดไปยังแดนฮามี่สุดท้ายทหารติดตามยิ่งมายิ่งประชิดใกล้จึงไม่คำนึงถึงเรื่องอื่นเพียงคิดสลัดหลุดจากทหารติดตามก่อนเฮ้ยศัตรูติดตามมาตลอดเวลาเสี่ยสินกล่าวราวพึมพำกับตัวเองสายตาจ้องจับที่พื้นทรายซึ่งทั้งสองเดินทางผ่านที่นั้นมีรอยเท้าอูฐจางๆสองแถว รอยเท้าของอูฐความจริงค่อนข้างลึกแต่พร้อมกับสายลมโชยพัดค่อยตื้นลงทีละน้อยเชื่อว่าอีกครู่หนึ่งจะลบเลือนหายไปตอนนี้ฟ้าใกล้มืดค่ำแล้ว หลังจากที่ลมพัดทั้งคืนอย่าว่าแต่ร่องรอยของทั้งสอง ต่อให้เป็นร่องรอยของผู้คนนับร้อยคนก็ลบเลือนหายสิ้น ทหารติดตามที่แท้อาศัยอะไร จึงล่วงรู้ร่องรอยของพวกมันโดยไม่ผิดพลาด เสี่ยสินนึกเคลือบแคลงสงสัยตลอดเวลา หากว่าขบคิดไม่เข้าใจก็นึกหามาตรการรับมือไม่ได้ เมื่อถึงเวลานั้น ไม่แน่ว่าทั้งสองหลบหนีจนกระทั่งเรี่ยวแรงดิ้นรนยังไม่มีได้แต่งอมือรับการจับกุมก่อนหน้านี้เสี่ยสินไม่ได้นึกถึงสุนัขล่าสัตว์เนื่องเพราะตอนนั้นน้อยคนที่ใช้สุนัขล่าสัตว์ออกตามหาเหยื่อโดยเฉพาะมันกำลังตัดผ่านทะเลทรายปรากฏทหารม้าขบวนหนึ่งเข็นข้ามาแต่ไกล ตัดเข้าทะเลทรายมาสืบเสาะร่องรอยของมัน จากนั้นเปิดฉากบุกจู่โจม เป็นความยากลำบากมากแล้วระหว่างเดินทางไกลซุ่มโจมตี หากยังนำสุนัขล่าสัตว์มาด้วย ออกจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อไปแล้วซึ่งความจริงไม่เพียงแต่กองทัพต้าหมิงไม่ได้ใช้สุนัขล่าสัตว์ แม้แต่ตอนที่ทำศึกกับชนเผ่าเลี้ยงสัตว์บนทุ่งหญ้าทางเหนือก็ไม่เคยเห็นพวกมันใช้สุนัขล่าสัตว์ในสมรภูมิสู้รบเป็นเหตุให้เสี่ยสินลืมนึกข้อนี้แต่หลังจากถูกทหารติดตามหาพบครั้งแล้วครั้งเล่าต่อให้ใช้วิธีการต่างๆนานายากสลัดหลุดได้เสี่ยสินค่อยนึกถึงความเป็นไปได้ข้อนี้ มันไม่ใช่ไม่ทราบว่าอูฐทั้งสองตัวส่งกลิ่นอันฉุนเฉียวขณะที่อูฐวิ่งห่อยังดีอยู่ แต่พอหยุดวิ่งก็เดินทางในที่อับลมกลิ่นเหม็นสาบนั้นสุดที่ผู้คนจะทนทานได้มันกับหลิวอี้เจียต่างใช้ผ้าคลุมหน้าไว้ทั้งใช้ต้านลมทรายขณะเดียวกันก็ช่วยคัดกรองกลิ่นหลังจากที่ผ่านไปถึงแม้ว่าจมูกของผู้คนยากสูดดมออกแต่ว่าสุนัขล่าสัตว์สามารถสูดดมกลิ่นได้ไม่ยากนักเสี่ยสินนึกถึงความเป็นไปได้นี้แต่ต่อให้นึกได้ก็ไม่มีประโยชน์หรือจะให้ละทิ้งอูฐทั้งสองตัวนี้ เมื่ออยู่บนท้องทะเลทรายอันเวิงว้างด้วยฝีเท้าของทั้งสองไม่ทราบเมื่อใดจึงเดินออกไปได้ หากละทิ้งอูฐพาหนะมิสู้ฆ่าตัวตายจะรวบรัดหมดจดกว่าเสี่ยสินทอดถอนใจอย่างอับจนปัญญา หลิวอี้เจียสั่งให้อูฐทั้งสองตัว ย่อหมอบลงที่ใต้เนินทรายแก้ผ้าห่อขนาดใหญ่ออกล้วงอาหารและน้ำดื่มของอูฐออกมาก่อนดีที่ฟงเลี่ยเยี่ยนเลือกอูฐตัวผู้ที่อยู่ในช่วงติดสัตว์ไม่เพียงแต่วิ่งเร็วทั้งกินอาหารน้อยไม่เช่นนั้นเสบียงที่พกนำมาคงไม่พอให้รับประทานจากนั้นหลิวอี้เจียล้วงหยิบกล่องอาหารที่แช่แข็งออกมาสองกล่องลังเลเล็กน้อยแล้วหยิบน้ำมาถุงหนึ่ง เทน้ำลงในกล่องอาหารที่จัดทำเป็นพิเศษ น้ำในกล่องอาหารก็ปั่นป่วนขึ้นมา ทั้งยังมีควันขาวลอยขึ้น ก่อนที่จะออกจากเมืองตุนหวงเสี่ยสินใคร่ครวญถึงอาหารการกินของคนและม้าจำนวน สามพัน จึงคิดค้นอาหารที่สะดวกกับการพกพาชนิดหนึ่งอาศัยที่ช่วงฤดูหนาวหยดน้ำแข็งตัวเป็นแท่งน้ำแข็งนำเนื้อที่ปรุงสุกและข้าวสวยบรรจุในกล่องอาหารอาหารที่อยู่ชั้นในห่อด้วยกระดาษที่เคลือบดีบุกไว้ชั้นในโรยหินปูนขอเพียงเทน้ำลงไปหินปูนจะเร่งน้ำจนร้อนกลายเป็นข้าวที่อุ่นร้อนพร้อมรับประทานความอุ่นของน้ำหินปูนคงอยู่ได้นานแม้แต่ไข่ไก่ยังต้มสุกจึงสามารถอุ่นอาหารได้หลิวอี้เจียถือกล่องอาหารเดินเข้าหาเสี่ยสิน ที่เดินลงจากเนินกล่าวขึ้นว่า พี่ใหญ่รับประทานอะไรรองท้องแล้วพักผ่อนเถอะ เสี่ยสินรับกล่องอาหารมาพอสัมผัสถูกก็รู้สึกอุ่นร้อน ต้องขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าครั้งหน้าพวกเราไม่รับประทานข้าวอุ่นร้อนแล้วยังคงรับประทานทั้งที่เย็นชืดเถอะ ที่นี้เป็นท้องทะเลทรายไม่ทราบเมื่อใดจึงเดินออกไปได้ ต้องสงวนน้ำดื่มเอาไว้ ตอนนี้เพียงคิดมีชีวิตรอดอย่าได้ทำตัวอ่อนแอไปแล้ว หลิวอี้เจียรับคำว่า ถูกแล้วข้าพเจ้าทราบแล้ว เสี่ยสินนั่งลงบนพื้นทราย ระบายลมจากปากแล้วกล่าวว่า เฮ้ยท่านก็รับประทานอะไร พักผ่อนให้มากเถอะ หนทางยังอีกยาวไกลนัก หลิวอี้เจียรับคำอีกคราเดินกลับไปหยิบกล่องอาหารอ้อมไปอีกด้านหนึ่งของอูฐทั้งสองตัวหันหลังให้กับมันลงมือรับประทานเสี่ยสินความจริงคิดรอมันรับประทานอาหารด้วยกันพอเห็นเช่นนั้นต้องงงงันวูบจากนั้นหัวร่อออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> อีเจียผู้นี้เพียงกล่าวต่อท่านไม่กี่คำ ฉะไหนขุ่นเคืองแง่งอนราวกับคุณหนูนางหนึ่งจะอย่างไรเป็นคุณชายอ่อนแอ ไหนเลยร่วงรู้รสชาติของทั้งหิวโหยทั้งเหน็บหนาว เส้นทางเดินของเราสองพี่น้องยิ่งมายิ่งยากลำบากกว่าเดิม